เราจะเรียนในเรื่องของ how to change your money mindset นะครับ หรือว่าเปลี่ยนความคิดเรื่องการเงิน เวลาเราจะสร้างธุรกิจนะครับ อะไรก็แล้วแต่เนาะ สิ่งสำคัญที่มันจะหล่อเลี้ยงธุรกิจของเราให้ประสบความสำเร็จได้ครับ มันต้องมีเงิน มองภาพออกปะมันต้องมีเงิน แล้วมีเงินอย่างเดียวไม่ได้เนาะ มันต้องมีสมองด้วยนะครับ ไม่งั้นเราเราก็ต้องมีการบริหารเงินยังไงก็ได้ให้เงินเนี่ยมันสามารถเติบโต แล้วไปรันธุรกิจหรือว่าหล่อเลี้ยงธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยให้มันเพิ่มเติมไปเรื่อยๆจนให้ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จธุรกิจไม่เจ๊ง แต่ว่าเฟสก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคในการบริหารเงินต่างๆใช่ไหมครับว่าต้องใช้เครื่องมืออะไรบ้างเนี่ยสิ่งสำคัญในการจะเรียนเรื่องของการเงินก็คือ mindset เนาะเราต้องทำการเปลี่ยนความคิดในเรื่องการเงินของเราก่อน ที่จะไปเริ่มทำอะไรเกี่ยวกับการเงินมองภาพเนาะดังนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันครับว่าถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนความคิดเรื่องการเงินเนี่ยสิ่งที่เราควรรู้เนาะในเชิงของ mindset เนาะที่เปลี่ยนความคิดในหัวของเราเนี่ยให้ตอบโจทย์ในโลกของการทำธุรกิจที่เป็นวิวที่สามารถอาจารย์มองว่าเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งหรือวิธีการคิดแบบหนึ่งที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ หัวข้อนี้นะครับ อาจารย์ดึงมาจากของหนังสือของ Rich Dad Poor Dad นะซึ่งเป็นหนังสือที่ดังมากนะครับ มีมาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ความรู้ในการทำงาน เพื่อทำการประกอบอาชีพเป็นหลักเนาะก็จะเจาะลึก field ไปที่การประกอบอาชีพ โอเคนะครับ ก็บทบาทแรกครับ โดยปกตินะคนเราเนาะเราก็จะใช้ความรู้ในการทำงานเพื่อทำการประกอบอาชีพนะครับ ก็เป็น specialist ต่างๆ ในสายต่างๆเนาะที่เกี่ยวข้อง แล้วเราก็เอาตัวของเรานะครับ เข้าแลกในการใช้ร่างกายความสามารถแล้วก็เวลาเข้าแลกเพื่อจะทำงานอยู่ตลอดเวลา เป็นเรื่องปกติเนาะของวัยที่เป็นวัยทำงานเนาะหลังจากนั้นเราก็จะได้เงินกลับมา ลักษณะเนี้ยเราเรียกว่า active income ก็คือการที่เราใช้ความสามารถที่เรามีทั้งหมด แล้วก็เวลาที่เรามีเนาะไปทำงานนะครับ เพื่อจะหาเงินเพิ่มเติมพลังของเราให้มากขึ้นในการหล่อเลี้ยงชีวิตนะครับ ในการทำเสร็จปุ๊บพอในมุมมองของ rich dad หรือว่าคนที่ทำธุรกิจมากขึ้นใช่ไหมครับ โดยปกติพื้นฐานก่อนเราจะเป็น rich dad ได้เราต้องเป็น poor dad ก่อนอยู่แล้ว ก็คือเราต้องใช้ความสามารถของเราในการหาเงิน โดยการเอาร่างกายความสามารถเวลาเข้าไปทำงานอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ได้เงินถูกต้องปะสิ่งที่เขาคิดเพิ่มเติมเขาคิดอย่างนี้ครับว่านอกจากที่เรามีความสามารถนะครับ เพื่อประกอบอาชีพเพื่อจะหาเงินในฝั่งที่เป็น active income แล้ว นะครับ ในตัวของ Rich Dad เขาก็คิดเพิ่มเติมอีกว่า ถ้าเราสามารถจะมีความรู้ในการทำงานเพื่อประกอบอาชีพแล้ว และมีความรู้ทางด้านการเงินในการมุมมองของการจัดการเงินมากขึ้นเนี่ย คิดว่าน่าจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำธุรกิจหรือสร้างเงินได้มากขึ้น สิ่งที่เขาคิดนะครับ เขาก็คิดต่อยอดเพิ่มเติมเข้าไปว่าจากที่เราใช้ร่างกายความสามารถและเวลาเข้าแลก แต่เราใช้สิ่งเหล่านี้ครับเข้าแลกไปกับโน้ตฮาวหรือว่าความสามารถบางอย่างที่เราจะทำการสร้างระบบให้ทำงานที่สร้างเงินแทนเราได้ ในมุมมองความหมายคือเขาใช้ความรู้ความสามารถถ้า specialist คือแบบเราใช่ไหมครับ เราก็ทำงานปกติ เสร็จไปวันก็เก็บหอมรอมริบแล้วก็ได้เงินกลับมา แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราเก็บหอมรอมริบแล้วได้เงินสิ่งเหล่านั้นนะครับ เราเอาเงินเหล่านั้นไป take course หาความรู้หรือไปศึกษากับผู้รู้หา connection ในเชิงของความรู้ทางด้านการเงินมากขึ้นว่าเฮ้ย การจะบริหารเงินหรือจะทำให้เรามีเงินอยู่ก้อนนี้จะเอาไปลงทุนหรือจะไปสร้างทรัพย์สินที่เป็น asset เนี่ยทำอย่างไร ดังนั้นถ้าเราศึกษาหาความรู้ที่มีมีความรู้ทางด้านการเงินมากขึ้นนะครับ เราจะสามารถสร้างลองคิดวิธีการที่จะสร้างระบบที่ให้สามารถทำงานแทนเราได้ที่เป็น asset ต่างๆ asset ต่างๆนี้ อาจจะเป็นในเชิงของการใช้หุ่นยนต์เข้ามาช่วยในการทำงานแทนคน อันนี้ได้มองภาพออกปะก็คือเราไม่ต้องเอาตัวหรือว่าการบริหารโดยการใช้คอมพิวเตอร์ในการมอนิเตอร์เรามีเหตุอะไรค่อยมาแจ้งเราโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศทุกครั้งที่ต้องเอาตัวไปทำตลอดเวลา หรือว่าการจ้าง ซี อี โอ นะครับหรือจ้างหัวหน้าฝ่ายต่างๆมาช่วยดูแลงานที่เราไม่สามารถเข้าไปดูแลได้แบบนี้ครับ ก็คือใช้ให้คนมาทำงานแทนเราได้หรือการสร้างระบบซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ก็แล้วแต่เนาะที่สามารถบริหารจัดการโดยการเขียนโปรแกรมเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าจ้างคนมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับเราเรียกมองเป็นระบบ หรือถ้าเราเห็นภาพง่ายสุดนะครับถ้าในเชิงของอสังหาริมทรัพย์ก็คือบ้านเช่าการเช่าที่การปล่อยเช่าคอนโดต่างๆพวกนี้ ก็คือเราไม่ต้องเอาตัวเข้าไปทำเราอาจจะเข้าตัวไปเจรจาหรือไปซื้อติดต่อแค่ช่วงแรกๆหลังจากนั้นเราก็แค่ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ที่เราเรียกว่าทรัพย์สินนะครับหรือ asset เนี่ยทำงานแทนเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับหรือการเล่นหุ้น นะครับในเชิงที่เป็นการเล่นหุ้นแล้วมีเงินปันผลกลับเข้ามานะครับเราแค่โยนเงินหาหุ้นตัวดีๆเข้าไป เนาะแล้วถ้ามันเติบโตเราก็กินปันผลเป็นรายเดือนเป็นรายเป็นราย quarter รายอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะปันผลของในตลาดหุ้นเนี่ยครับก็ส่งเข้ามาเราก็สามารถเอาเวลาที่เหลือเนาะจากตรงนี้ครับไปสร้างธุรกิจหนึ่ง สอง สาม สี่เพิ่มเติมขึ้นมาได้ต่อ สิ่งที่อาจารย์กำลังบอกนะครับ ในการลองปรับวิธีหรือว่าเพิ่มความสามารถของเราให้มากขึ้นว่านอกจากที่เราตัวความสามารถเวลาเข้าแลกเพื่อจะให้ได้เงินในการทำงานหรือการทำธุรกิจ แบบขายหมูปิ้ง ขายอาหารขายอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องทำอยู่ทุกวันทุกวันอยู่แล้วเนี่ย เราได้เงินมาอยู่ก้อนหนึ่งที่เป็นเงินสะสมต่างๆ มันก็คือวิธีการบริหารการเงินนั่นเองครับ ที่เอาความรู้ที่เรามีไปลงทุนในสิ่งต่างๆ ที่จะสามารถ support ธุรกิจของเราเนาะหรือแตกลายการหาเงินที่เป็น revenue ในช่องการเขียน revenue ของ business model canvas เพิ่มเติมได้อีกไหม ถ้าเพิ่มเติมได้มากกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องทางนะครับ ตรงเนี้ยแล้วมันสามารถทำงานโดยที่เราไม่ต้องไปทำทุกครั้ง อันนี้เราเรียก asset มองภาพเนาะ ดังนั้นเราสังเกตว่ายิ่งเราสร้างตัว asset ต่างๆ เพิ่มเข้าไปเท่าไหร่ครับ เงินมันก็จะ feed เข้ามาในระบบรายรับเราก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์พยายามให้ความสนใจเนาะที่แบบเราจะเริ่มทำธุรกิจเนี่ยครับ เรานึกถึงว่าโอเค phase แรกๆ เราอาจจะเป็นแค่poor dad ก่อนก็คือต้องทำไปต้องลงแรงเยอะๆแหละ เพราะเรายังไม่มีต้นทุนอะไรถูกต้องปะเราเริ่มเริ่มใหม่หมดอย่างเงี้ย แต่ว่าเมื่อลงไปแล้วครับ พอมันมีเงินเนี่ยแหละ ความรู้ทางด้านการเงินจะเป็นสิ่งสำคัญมาก ที่เราจะเอา money ที่เรามีอยู่เนาะมาใช้ในการสร้างตัว asset ตรงนี้ให้ได้ ที่อาจารย์บอก asset มันจะมีอยู่หลายรูปแบบเนาะอยู่ที่เราคิดครับว่าแบบไหนที่จะเหมาะสมกับเรา ถ้าในเชิงพิเศษที่อาจารย์บอกไปง่ายสุดคือการจ้างคนมาดูแล แล้วเราแค่คอยคุมดูภาพรวมนะครับ หรือว่าให้ เอ ไอ ให้หุ่นยนต์ หรือให้อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์หรือโปรแกรมซอฟต์แวร์ต่างๆ มาบริหารจัดการเรา เราแค่สกรีนดูแบบสบายๆ แล้วเราเวลานั้นไปหาเงินต่อไปเรื่อยๆ เราลองคิดดูว่า phase แรกๆโอเค เราต้องทำงานเพื่อเงิน แล้วก็ทำไปเรื่อย แต่ว่า phase ถัดไปในการเสนอแผนหรือการจะไปกู้เงินธนาคารหรืออื่นๆ พวกนี้ครับ สิ่งที่เราแคร์คือเงินที่เราจะสามารถใช้หนี้ได้ ถ้าเราบอกว่าธุรกิจของเราจะต้องใช้ active income เพียวๆ อย่างเดียวเนี้ย ก็ใช้ได้เนาะ แต่มันก็จะมีความเสี่ยงบางอย่างเกิดขึ้นแบบนี้ครับ แต่ถ้าจะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถสร้าง access ในรูปแบบต่างๆเนาะที่ทำงานแทนเราได้ไปด้วยเนี่ย มันก็ทำให้เพิ่มพลังของเงินที่จะมีเข้าธุรกิจของเราได้มากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งเนาะ ก็คือคนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน หมายว่าเขาสร้างสิ่งที่จะมาช่วยเขาหาเงินได้มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ